สวัสดีครับ มาดูจินตนาการของเด็ก นี่ทำ เรียกอะไรอะ หุ่นปีศาจหรืออะไร
หุ่นมนุษย์
ฮะ
หุ่นมนุษย์
มนุษย์ทำจากใบไม้นะโอ้โหจินตนาการของเด็ก
ไซเรนเฮด
นี่ครับ อ๋อไซเรนเฮดเหรอใช่ไหมลูก ไหนไหนโชว์นี่นะคนนี้นี่คนนี้เป็นคนทำครับโอ้โห นี่เด็กชายพลาทิพย์ หรือว่าน้องคลาสสิกเนี่ย โอ้จินตนาการ <laughs> ทำมาจาก
เนี่ยดูดิ มีขาด้วย ไม้
ไม้เนี่ย
ไม้มีไม้
เรียกตัวอะไรลูกเอาใบไม้มาหักแล้วก็ หักทำเป็นแขนเป็นขา
อ๋อสไปเดอร์แมน
ฮะไว้จะมา
สไปเดอร์แมนเหรอ
เฮ้ยเขาท่าดีเขาท่าดี
ไม่ใช่จริงด้วยอะ
อ่ะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆเขาดูกันนะ
ติดกัน
เยี่ยมมากเลยนะครับ จินตนาการ เด็กบ้านนอก เฮ้ยสุดยอดสุดยอด